สวัสดีครับก็มาอยู่กับวันที่สองของเรานะครับ โอ้ย <laughs> ลืมบอกไปนี่เกม Marvel Future Fight ครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนนะอ้าวลืมเปิดเสียงเหมือนเดิม โอเคนะครับ อย่าลืมครับซื้อ Dark Hawk ครับ ก็ถ้าใครมาดูต่อจากนี้ก็คงไม่ทัน Dark Hawk แล้วล่ะครับ ไม่ทันอีเวนต์เนี่ย อีเวนต์ที่ซื้อนะครับ ก็แน่นอนครับ ผมจะมาทำ Epic Quest ต่อให้ทุกคนดูนะครับผม ไปลุยกันเลย อยู่ไหนวะ อยู่นี่ โอเคครับ จากครั้งที่แล้วนะเราเหลือห้านัดใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวเราลงไปอีกห้านัดนะครับผม ลุยกันเลย เดี๋ยวตัดไปตอนลงครบห้ารอบแล้วนะครับผมเจอกัน โอเคครับ ลงครบห้าแล้วก็เสร็จแล้วนะครับ รวมกันกลายเป็นสิบนะครับ ได้เศษ M Clash มา โอ้วิจัยอีกแล้วนะ โอเค อันนี้ผมดองมาเยอะแล้วมันเยอะเกินไปแล้ว M Clash เรามาใช้กันสักหน่อยนะ อันนี้ก็ใช้ห้าร้อยนะครับ หินใส่รุ้งนะ ได้ดาบแสงของใครมาไม่รู้ Excalibur หรือเปล่า กดรับไป โอ้โห คุกอวกาศนะครับ ก็ลงปีกแห่งความมืดนะครับห้าครั้ง นี่ครับ ปีกแห่งความมืดนะครับห้าครั้งนะครับผม เนียนจัดๆนะครับ <laughs> มันมีเท่าไหร่เนี่ย โอเค เดี๋ยวผมจะลงปีกแห่งความมืดครบห้าครั้งครับ เดี๋ยวค่อยไปเจอกันตรงนั้นนะครับ ก็ไม่มีอะไรยากครับ เออด่านสุดท้ายก็พลังหมื่นกว่าเองครับ โอเค ไปเจอกัน โอเคครับ เสร็จแล้วลงครบโอกาสไปแล้วห้าครั้ง ได้เบต้ารีวิวมาค้นหาอีกแล้ว โอ้โห ตึงเลยอันนี้ ตึงเลย เจอนี้เข้าไปครับ การวิจัยอันนี้ เครื่องรางแรปเตอร์ไม่เอานะเกรงใจ เมื่อทำการดูซิมันเอามาจากไหนยี่สิบอันน่ะ ฮะ มันจะหาได้ยังไงล่ะยี่สิบอันฮะ อ๋อ ถ้าเล่นอันนี้เหรอ มันจะได้ โอ้โห แล้วใช้เวลาหลายวันอยู่นะครับ ไม่ใช่เวลาหลายวันสิ สุ่มเอานี่ได้บวกสามแล้ว หมดแล้วครับ วันนี้ ลงได้แค่นี้ครับ หรือลงได้อีก เดี๋ยวลองลงสิ โอเค ถ้าลงได้อีกแบบนี้ก็โอเคนะครับ ถ้าลงได้อีกแบบนี้ก็กดยับยับไปเลยนะครับ ยี่สิบรอบใช่ไหม โอ้โห ได้น้อยมากเลยอะ เอ่อ ถ้าใครไม่มี stamina หรือบัตรตั๋วนี่คือแบบ โอ้โห เลวร้ายเลยนะ ต้องบอกว่าเลวร้ายเลย ถ้ากดทีละสิบอันมันน่าจะได้น้อย เพราะงั้นผมกดทีละอันแล้วกันจะได้ไม่เปลืองนะครับ กดทีละอันมันจะ น่าจะมีสิทธิ์ขึ้นมามากกว่านะครับ นี่ครับ เห็นไหม เพราะฉะนั้นนะครับ คนถ้าจะไม่อยากให้เปลืองก็กดทีละอันดีกว่านะครับ กว่าจะครบยี่สิบเฮ้ย ไม่ขึ้นมาแล้วอะ ตอนนี้มันไม่ขึ้นมาแล้ว โอเคขึ้นมาอยู่ มาดิครับ มาดิครับ เอาหน่อย เอาหน่อย ได้แค่นี้เหรอฮะ ได้แค่นี้เหรอ ตังค์ไม่ได้เยอะอะไรครับ เปลืองตั๋วมากกว่า เปลืองพลังงานนะ โอเค ได้ครบยี่สิบแล้ว เยี่ยม มาเร็วเคมเร็วครับผม คุกอวกาศนี่หมดแล้ว กดเรียบร้อยเลย โอเค ได้เครื่องรางแรปเตอร์ไม่เอานักเกรงใจมาแล้ว ก็กดรับมา วิจัยอีกแล้ว อื้อหือ หนักจริงช่วงนี้ ห้าอันสินะ ไม่เป็นไรครับ กดสูงสุดมาเลย เหลือหนึ่งนะ น่าจะเหลือหนึ่ง ถ้า ถ้าที่เห็นนะครับ เหลือหนึ่งใช่ไหม โอเค อันนี้มาสอง เฮ้ย ไปสามซะละ ปึ๊บ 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 โอเคครับ ครบห้าครับ วิจัย เรียบร้อย เครื่องรางแรปเตอร์ไม่เอานะเกรงใจ ไม่ดีหรอกเกรงใจ ไปต่อครับ ยาวๆจังหวะนี้ เลื่อนเป็นกาโมร่า เดี๋ยวกาโมร่าผมยังไม่ อ่า สี่ดาวอ่ะเนี่ย ให้ตายเถอะ เราประมาทแม่นางคนนี้ไม่ได้ยังไงกันนะ เขาก็อยู่ Guardian of the Galaxy นี่นะ ทำไมเราไม่ปั้นเธอล่ะ น่าจะอยู่ประมาณสามดาวนะ ถ้าจำไม่ผิดกาโมร่าของผม กาโมร่าอยู่ไหน นี่ไง อีกนิดนึงก็สี่ดาวแล้ว ไม่เป็นไรครับ เรามีร้าน ร้านก็บ้าแล้ว นี่ มีอันนี้ซื้อ อ่า ซื้อไปเลย รวยอยู่แล้ว บ้านรวยครับ ไม่มีปัญหา <laughs> ร้านโทเทม ร้านโทเทม น่าจะผ่านแล้วนะครับ โอเค ไป ขอ ยาวๆครับ จังหวะนี้คู่อากาศ เคลียร์ cross power แปดครั้งสินะ ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะ เพราะเราลงไปเยอะแล้ว กดไปสิบรอบเลย โอเค ยังได้อยู่ครับ ถือว่ามันดีนะ เมื่อก่อนนี่ไม่ได้นะ ยากอยู่นะ ไอ้พวก quest วูล์ฟเวอรีนอะไรเงี้ย มัน มันแค่เอาไบโอนะ ค้นหาอีกแล้ว ค้นหาชิ้นส่วนโนวา โอเค ถ้าเป็นอันนี้เรายังพอมีค่าตอบแทนคืออันนี้อยู่ครับ ลองเช็คดูนะครับว่ากดทีละอันหรืออันที่สิบ สิบอันมันจะได้ดีกว่านะครับ ไม่ขึ้นเลยอ่ะ ถ้ากดสิบอันนะ โอเค ขึ้นแล้วนะสอง สามสิบนู่นกว่าจะได้ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะกดยับยับเลยนะครับ จนกว่าจะได้ครบสามสิบครับ เดี๋ยวเจอ โอเคครับ ได้ยี่สิบหกแล้ว อ้าว ของเก็บเต็ม ขายเลยครับ ไอ้หนึ่งถึงสองสามดาวนี่ ตรงนี้ แล้วจากนั้นก็ไปกดอัปเดต อัปเกรดการ์ดรัวๆเลยครับ เพราะว่า มันเต็มกระเป๋านะครับ โอเค ต่อเลยต่อเลย แค่ได้ละ ยี่สิบแปดแล้ว สามสิบเรียบร้อย พอดีเป๊ะนะครับ ส่วนรางวัลผมยังไม่รับนะ เผื่อไอ้ Epic Quest นี่มันจะมีดัดหลังอะไรเราอีกนะ เราจะประมาทมันไม่ได้เลยนะ โอเค บวกแล้วว่า รับรางวัล วิจัย ซ่อมหมวกอีก โอเค อันนี้ของเยอะอยู่แล้ว ไม่เป็นไร ยาวๆไป อย่างละแปดร้อย ของอัพพวก X-Men โอเค สัญญาณของความช่วยเหลือ บทที่สามแล้ว เลื่อนขั้นดาร์คฮอคเป็นสาม ยากแล้วอันเนี้ย อันนี้ยากจริง อยู่ไหน ดาร์คฮอคอยู่ไหนแล้วเนี่ยมันกี่ดาวแล้วนะ ดาร์คฮอคอยู่ไหนวะ ไม่ชินหน้าตานี่ไง อยู่นี่ขาดอีกสิบไบโอเท่านั้นครับ เราจะใช้วิธีสุ่มเอานะครับ สุ่มเอาไบโอมานะครับ ดูนะครับ คุณผู้ชมดูดีๆนะครับผม วันนี้ก็หาดูว่ามันมีอะไรให้เราหรือเปล่า ไม่ไม่มีใช่ไหม ไบโอตรงนี้เราก็ซื้อแล้วถูกไหมครับ ซื้อไม่ได้แล้ว งั้นเราต้องใช้วิธีนี้ครับ ฮีโร่ ไปกล่องฮีโร่ แล้วก็สุ่มฟรีครับ พาม ไม่ได้ครับ ถ้ายังไม่ได้แล้วก็ เรายังมีตั๋วอะไรเกี่ยวกับมันไหม อันนี้ใช้ไม่ได้ ต้องมีแบบสองไปสาม หาของใช้งานก่อนครับ เอ้ยจริงด้วย เราทำตั๋วฮีโร่ได้นี่ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมเข้าอันนี้ก่อน พันธมิตรครับ หลายคนอาจจะไม่มีนะครับ อันนี้เป็นเอ่อ กิลครับ คล้ายๆกิลนั่นแหละครับ อันนี้ผมเป็นหัวหน้าอยู่นะครับ โอเคครับ ผมไปร้านค้านะครับ แล้วก็นี่ครับ ตั๋วข้อมูลไบโอครับ ใช้เลย แล้วก็ใช้ดาร์คฮอค เรียบร้อยครับ สามดาวครับ ชิวๆครับผม คุณไม่ทำ คุณไม่สามารถทำอะไรผมได้หรอกนะ ใช่ไหมล่ะ โอเค quest epic ต่อครับ ยาวๆครับผม เล่นเป็น beta review สามดาวแล้ว เยี่ยมไปเลย โอเค quest ปีกแห่งความมืด ปีกแห่งความมืด กดสำเร็จไปเลยครับ สิบครั้งครับ ภาพ โอเคครับ ครบสิบครั้งแล้ว ผมเสียว่าจะโดนปั้นกาโมร่าอีกนี่สิ เพราะมันให้ไบโอมา นั่นไง กาโมร่าเป็นหกดาว ตลกเหรอฮะ ตลกเลยเฮ้ กาโมร่าเป็นหกดาวงั้นหรือ รู้ไหมมันจะทำให้ฉันเปลืองทรัพยากรขนาดไหน ตัวนี้มันใช้งานจริงได้ซะที่ไหนล่ะ ไอเรวเอ้ย กดรัวๆนะครับ ถึง โอ้โห ผมมีน้อยนะ ไอ้โทเทมเนี่ย ถ้ากาโมร่าไม่ใช้เยอะก็จะเป็นพระคุณมากเลยนะครับ คุณกาโมร่าจัง โอเค เดี๋ยวกดไปรัวๆเลยทีละสามสิบอัน ขอให้ใช้น้อยๆนะ คุณกาโมร่า ผมจะหมดตูดแล้ว <laughs> สำหรับโทเค็นของผม ผมไม่ได้ป่าอย่างที่คิดหรอกนะ ยังไม่หมดอีก อีกสักดอกนะ สักดอก น่าจะได้แล้วนะ ยังอีกเหรอ ทำไมคุณใช้เท่าไหร่กัน สามร้อยเหรอ โอเค ได้กาโมร่าแล้ว หกร้อย เอ้ย หนึ่งร้อยหกสิบ เยอะเหมือนกันนะคุณนะ ตัวคุณไม่เก่งแท้ๆ ถ้าคุณมียูนิฟอร์มมาผมก็จะยินดีอย่างยิ่งที่จะปั้นคุณ แต่แบบนี้ไม่ไหวนะ แม่นาง โอเค รับแล้ว Star Lord เป็นหกสองแล้วเยี่ยมไปเลย ผู้บุกรุกไม่ได้รับเชิญเคลียร์ Cosmic Rider สองครั้ง Cosmic Rider นี่ไง สองครั้งใช่ไหม กดไปเลยหนึ่งรอบ นี่หน่วยเคลียร์ครับ ใช้หน่วยเคลียร์ โอเคครับ ผมต้องลงสองรอบนะครับ เดี๋ยวลงรอบแรกให้ดูก่อนนะครับ แรกนั้นก็ ไม่น่ามีอะไรนะ แต่อยากไปดูไอ้นี่เฉยๆ skin Ghost Rider พร้อมกันแล้วกันนะครับ <laughs> พูดลิ้นพันหมดแล้ว เอ้ย แต่มันช้าไปตัดดีกว่า บ๊ายบาย โอเคครับ เหมือนจะเจอ Cosmic Rider แล้วนะครับ มา ไอ้ Ghost Rider เรียบร้อยครับผม รีบมารีบไป โทษทีนะ Ghost ฉันไม่ได้กะ เอ่อ จัดการนายเท่าไหร่หรอกนะ แต่ฉันรีบแหละ ยังครับ ยังไม่เอาครับ <laughs> ไม่รีบครับ ไม่รีบ สำหรับ เอ่อ Punisher ไม่รีบนะครับ แล้วก็กดอีกรอบไปเลย เรียบร้อยครับ เบต้าเรบิลเวลห้าสิบ เยี่ยมไปเลย โอ้โห มาอีกแล้ว แต่หนักกว่าเดิมคือนี่ครับ ต้องชนะสิบครั้งครับ โอ้ วันนี้น่าจะหมดแล้วนะครับ โอ้โห ตึงเลย โอเคครับผม ก็ timeline battle มาทีไรมันคือหมดวันของเรานะครับ เดี๋ยวไว้ติดตามกัน day ที่สามครับ ยังไงวันนี้ขอชนะให้มันครบสิบครั้งให้ได้ก่อน ถึงจะมีเหลือสี่ตาก็เถอะ ยังไงครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผม เจอกัน อี พี ที่สามครับ สวัสดีครับ
うつむいたこので答え問いかけたのは君なのかな、違うのかな、目を開けてまた。